เราอะขาดคนเขียน
ครับ
ซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องสร้างคนรุ่นใหม่ต่อไป ก็เลยรู้สึกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งกับโปรเจกต์ที่ได้สร้างพื้นที่ให้กับ นักเขียนบทภาพยนตร์คนรุ่นต่อไปครับแล้วก็ จริงๆแล้วก็ ชอบใน core idea ของเรื่องนี้ครับคือ
ครับผม
หน้าหนังอาจจะเป็นซอมบี้อาจจะเป็น comedy แต่จริงๆมัน ผมคิดว่าเข้าไปดูน่าจะมีคนที่ get message ที่เราอยากจะเล่าถึงเรื่องของห่วงโซ่ของการบริโภค ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่ผมแค่รู้สึกว่า
อืม
มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผม
ครับ
เรื่องของความโลภ
ฮะ
ก็ ผมแค่รู้สึกว่าเขาเล่นหนังเรื่องไหนมันก็ดีทุกเรื่อง แล้วเขาตอบว่าเล่นผมก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ผมก็ตามเขา
นี่คือหนึ่งเหตุผลด้วย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วเป็นยังไงได้เล่นหนังเรื่องแรกกับออกแบบรู้สึกไงบ้าง
ดีครับ รู้สึกว่าโชคดีได้นักแสดงที่แบบแคส
นี่ แต่พูดแล้วไม่มองหน้านะ
ไม่กล้ามองเลยเกรง
เกรง ครับผมแล้ว ครั้งแรกที่มาเจอกันปั๊บพอเข้าซีนด้วยกันเป็นยังไงบ้างมีความแบบ เคมีเข้ากันเลยไหม
เราถ่ายอะไรตอนแรกอะ
แอบ remind ซีนแรกที่เข้าด้วยกันนี่เป็นซีนที่ต้องเชือดเฉือน
อารมณ์
ปะทะคารมกันเลย
ใส่กันเลย
อ้าวหมูกระทะผมจำได้นะ
เป็นยังไง
ก็โหบทยาวมากเลยครับ มาถึงวันแรกที่ถ่ายคือมาเลยห้าหน้า
ห้าหน้า
คุยกันอยู่สองคนใช่ครับ ก็สนุกดีนะ ผมรู้สึกว่าก็ เขา เป็นนักแสดงที่ เล่นซีนที่เป็นดราม่าได้ดีมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมาเจอซีนนี้ปุ๊บผมว่าสบายเลยใช่ครับ
ครับผมมาในมุมของออกแบบบ้างดีกว่าทำไมถึงตกลงรับเรื่องนี้
ค่ะ ก็ ข้อแรกเลยคืออยาก support แบบคนเขียนบทค่ะอยาก support สิ่งรสชาติใหม่ๆหนังใหม่ๆในประเทศไทยค่ะ
ครับ
เพราะว่าปีนี้คือคืนมากเลยเนาะแบบชื่นใจที่แบบหนังไทยมีอะไรใหม่ๆให้เราได้แบบชื่นชมแล้วก็ติดตามออกมาเรื่อยๆซึ่งแบบก็ดีใจมากๆที่แบบ มาเป็นส่วนหนึ่งของอีสานซอมบี้เพราะว่าก็เป็นรสชาติใหม่ไทยเหมือนกัน แล้วก็ข้อสองคือเป็นการในฐานะแสดงอะค่ะมันไม่ได้มีโอกาสในการแบบ explore สิ่งใหม่ๆแบบเนี้ยง่ายๆ ก็เลยอยากคว้าโอกาสนั้นไว้เพื่ออยาก
ครับ
break through ในการเป็นนักแสดงเพื่อให้คนเห็นว่าเออเราก็ ตัวแบบเองที่คนเห็นว่าแบบเออเราเล่นซีเรียสตลอดเลยอะไรเงี้ยเราสามารถเล่นหนังตลกได้นะเราว่าเราก็เหมือน checklist ในการแบบ ในฐานะนักแสดงเราก็ต่อยอดประสบการณ์ในทางอาชีพด้วยค่ะ
ลองอะไรใหม่ๆบ้างแล้วเป็นไงได้ลองเล่นกับพีชพชรเป็นไงบ้าง
ใช่ ดีดีมากค่ะ เพราะว่าเหมือนพี่พีเขา flow อ่ะ เขาแบบ
อืม
จังหวะเขาค่อนข้าง flow เราก็ได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะแบบพี่ตุ๊กกี้อะไรเงี้ยสอนภาษาอีสานออกแบบตอนแบบในซีนอะไรเงี้ยเวลาอยาก improvise อะไรก็เข้าไปถามสกิปพี่เขา
ก็ได้วิชากลับไปด้วย
วิชาจากพี่ๆค่อนข้างเยอะ
ครับผมโอเค